อ้าว เทียหลานเจ้าเป็นเช่นไรบ้างอ่าไม่เป็นไรแม่นางหญิงข้าเพียงรู้สึกวินหัวเล็กน้อยเพียงเท่านั้นอีแหวะข้าว่าเขาเพียงจะพักสักเล็กน้อยแล้วค่อยออกเดินทางกันต่ออืมอืมอืมเออเออไม่เป็นไร ข้าสบายดีพวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงเออเจ้าเพิ่งจะคายเม็ดวารีออกมาดังนั้นหยุดพูดว่าเจ้าไม่เป็นอะไรเถอะเทียนหลานพวกเราพักที่นี่เถอะ แต่หัวหน้าหมาเฟยข้าไม่เป็นอะไรเออ พี่น้องทุกท่านพวกเราจะพักที่นี่เพียงแค่ชั่วยามเท่านั้นฮ่านี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้มาที่ทะเลทรายแต่ข้าก็ดันทำเรื่องน่าอายแบบนี้ต่อหน้าลูลูจะทำยังไงดีนะ
ได้ยินไหม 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 เจ้าได้ยินเสียงเรียกของข้าอย่างนั้นเหรอ ตอบข้ามาเจ้าอยู่ที่ไหน เจ้าอยู่ที่ไหน
ไม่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 ดูเหมือนว่าอาการเป็นหัวของข้าจะอาการหนักจนได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เออเทียหลาน ลูลูงั้นเหรอ ลูลูนี่เป็นเม็ดยาวารีสำรองของข้าจะเอาไปสิเออไม่เคยมีใครดูแลข้าดีแบบนี้มาก่อนนอกจากท่านแม่ของข้าลูลูเจ้าช่างเป็นคนดีจริงๆเออเทียหลานน้ำมูกน้ำมูกของเจ้าอะน้ำมูกเออขอโทษทีข้าทำเรื่องน่าอายอีกแล้ว <laughs> อ่ามันเป็นอะไรเจ้ารีบกินยาวาลินนี่เถอะมิเช่นนั้นร่างกายของเจ้าจะขาดน้ำได้และจะตายเอาแต่แต่หืมลูลูทำไมเจ้าถึงใจดีกับข้าขนาดนี้กันล่ะเจ้านี่ซื่อบื้อจังนะฮะเจ้าช่วยข้าเอาไว้และเราสองคนก็ไม่ใช่เหรอลูลูเจ้าไม่รู้เรื่องหัวใจของข้าหรือยังไงกันอ้าวเจ้าทะเลทรายบุกใครด้านไหนมันกล้าบุกกันเย้ไอโยป้าที่จับได้ในวันนี้ราชตูใหญ่น่าดู <laughs> กลุ่มโจรม้าน้ำทะเลทรายท่านหัวหน้าเราควรทำยังไงดีบอกทุกคนให้ระวังตัวและช่วยขับไล่พวกมันกลับไปถ้าเจ้าจะทำอะไรลูกน้องของข้าก็ตามต้องข้ามศพของข้าไปก่อนไปเอามาให้หมดอย่าให้เหลือ อย่า ระดับปฐพี งั้นลองดูนี่หน่อยเป็นยังไงบาดแผลของพวกมันกลิ่นของพวกมันเปลี่ยนไปแล้ววิชาหลอมรวม ออร่าของพวกมันเพิ่มขึ้นอย่างนั้นเหรอเฮ้ย เฮ้อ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 ยอดทะเลทรายระดับปฐพีขั้นที่เก้าอสูรเวทหัวหน้าด้านหลังพวกเรารับความเสียหายไม่ได้แล้วเข้าใจแล้วทำไมจู่ๆพวกโจรทะเลทรายก็ปรากฏตัวขึ้นกันนะ อืมเจ้ายืนน้อยไม่ใช่หรือไงนั่นเหรอยืนอยู่ตัวคนเดียวอย่างกับเฉอเฉินให้ข้าไปทำอย่างนั้นเหรอเงียบเสียนะ ข้าจะจัดการจากที่เจ้าต้องการเฮ้ยเงียนอีกแล้ว เจ้าเป็นใครกันโอ้โห ลูลูเจ้าสารเลวแกทำอะไรกันลูลูกันโอ้โหเฮ้อเฮ้อเฮ้อเจ้าลีบังอาจขโมยช่วงเวลาดีๆของพวกข้าไป และมาคิดว่าเจ้าเป็นสายลับของพวกโจรทะเลทราย <laughs> ข้าว่าข้าต้องเป็นแผนสักหน่อยแล้วล่ะ เจ้าพวกคนรักน่าสมเพชข้าจะฆ่าพวกเจ้าทั้งคู่ และพวกแกทั้งหมดซะ <laughs> ลูกเอ้ยลูลูระวัง เออเออ <laughs> ไปยังไงล่ะ ในทะเลทรายไม่มีผู้ใดสู้ข้าได้หรอกนะ <laughs> เขาจะแสดงความแตกต่างของพลังให้พวกแกดู <laughs> อ๋อเจ็บคอ ยักษ์ทะเลทรายร่างสมบูรณ์ระดับปฐพีขั้นสูงสุด เราพี่น้องพลังของมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มันสูงกว่าข้าเสียอีก ท่านหัวหน้าเราจะทำอย่างไรต่อดีฝากดูแลลูลูด้วยในช่วงเวลาที่พลังของข้าจะไม่มากพอที่จะมีวิธีตอนนี้นะนะ คิดว่าข้ายอมแพ้ง่ายๆหรือไง กระบวนท่าระดับปฐพีกายอาสนีบาทปลดปล่อยทิพตาสามสิบสี่ดาบดาบสุดท้ายเฉือนรากถอนโคน ว้าวหัวหน้าบอกเราในสุดยอดชะมัดเลยเก่งชะมัด นี่เป็นการโจมตีที่แข็งแรงที่สุดของข้าแล้ว พลังชีของเขารั่วไหลออกมาจากบาดแผลที่ถูกฟัน หัวหน้าระวังหือ เนี่ยปีศาจสวรรค์แค่นี้ยังไม่พอหรอกนะ หัวหน้าที่ท่านพ่อตาเอ้ยท่านหัวหน้าเป็นอย่างไรบ้างข้าไม่เป็นอะไรมากขอบใจเจ้ามากเลยนะ นี่เชียร์หลานเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของเจ้ากัน เออ นี่เป็นวิชาต่อสู้ของข้า มันจะช่วยให้ข้ารู้ถึงพลังชีของเป้าหมาย การรับรู้ของพลังชีไม่ใช่วิชาทั่วไป มีแต่ระดับสวรรค์เท่านั้นจะรู้วิธีใช้มัน พลังชีของสัตว์อสูรเวทนี้มีมากเกินไป และมันยังสามารถดูดซับพลังชีจากทะเลทรายได้อีก ถึงวิชาของหัวหน้าจะรุนแรงแต่ก็ไม่สามารถทำลายมันได้ แถมพลังการสูดซับของมันจากพลังชีด้วย นี่เจ้ากำลังจะบอกข้าว่า การโจมตีของข้าไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ ถึงตัวข้านั้นจะอยู่ในระดับปฐพีขั้นสูงสุด แต่มันก็ยังทนการโจมตีขั้นสูงสุดของข้าได้ หรือว่ามันจะใช้สิ่งนั้นตอนนี้ แต่ถ้าข้าใช้การเดินทางของเราก็จะไร้จุดหมายทันที ท่านหัวหน้าข้าขอยืมดาบของท่านได้หรือไม่ เฮ้อข้ามีความคิดอาจจะทำลายมันไม่ได้ในครั้งเดียว แต่ข้าว่าจำเป็นต้องใช้อาวุธ เจ้าเพียงแค่ระดับสีดำ แต่เจ้าต้องการที่จะสู้กับศัตรูที่มีอยู่ในระดับปฐพี ดูเหมือนเขาจะไม่ได้พูดเล่นๆ เขาแอบซ่อนอะไรไว้กันแน่ ท่านต้องมั่นใจในตัวของข้าเอาไว้นะท่านหัวหน้า มีสิ่งใดที่ข้าสามารถช่วยเจ้าได้หรือไม่ อาจจะไว้อุตายไว้กรีด ถ้าอย่างนั้นท่านหัวหน้าช่วยคุ้มกันข้า ข้าจะพลังชีพไปที่ดาบข้าจำเป็นต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง มันเป็นวิชาต่อสู้แต่ดูเหมือนว่าเขามันจะแข็งแกร่งกว่าวิชาดาบของข้าอย่างนั้นเหรอ เขาจะทำอะไรนะ
ต่อต้านไปก็เสียเวลาเปล่า เพราะยังไงเสียตอนนี้พวกแกก็ต้องตายกันหมดนั่นแหละฮิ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 
อาจารย์เคยบอกไว้ว่าเสือปีศาจสวรรค์สามารถต่อสู้ข้ามระดับได้ โดยการศึกษาและเรียนรู้ของทางเป้าหมาย เทียนหลาน เจ้าเป็นคนตรงไปตรงมา เจ้ามักจะเลือกใช้วิธีเสริมกำลังร่างกายด้วยพลังชี และคู่ต่อสู้ของเจ้าเองก็เช่นกัน ซึ่งวิธีการแบบนี้ถือว่ายังไม่ดีนัก มันมีวิธีการต่อสู้อีกแบบหนึ่งที่ทำให้เจ้าสามารถโจมตีและป้องกันได้ในเวลาเดียวกัน ข้าเชื่อว่ามันจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการฝึกวิชาต่อสู้นี้ อาจารย์มักจะให้คำเตือนอยู่เสมอ ว่าให้ถอยห่างจากศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า แต่ถ้าว่าตอนนี้ข้าต้องใช้ทั้งหมดที่มีเพื่อปกป้องสหายของข้า เอ๊ะนั่นมัน
ออร่าพลังชี่
เอ๊ะเบลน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 เทพหงสานี่นาหมื่นดาบแห่งความทรงจำ